น่าจะมีไซส์ฮะ แฝงอยู่หน้าท่อเมื่อกี้ ออกอย่างเดียวเลย น้ำไหลฮะ แฝงอยู่หน้าท่อ โอเคมีไซส์ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ด้วย โอเคมีไซส์มีไซส์ ยอมนะ โอ้ยังยังยัง ทำไมถึงเปิดเบรกหวานจัง เพราะว่าปลาพวกนี้นะเบรกแข็งไม่ได้นะครับ มันจะปากฉีกนั่นเองนะครับ ไซส์โลครับตัวนี้ คราวก่อนใหญ่สุดก็สองโลครับ อ่ะมันยอมแล้ว แบบนี้ยอมแล้วตบเข้าฝั่ง ตบเข้าฝั่งได้ ใหญ่ครับใหญ่ ไซโลครับอันนี้